ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เขากูนี่บ่มี
น้ำแม่ก็อย่าน้ำพ่อ
มามาก้มมา
ได้กันไว้นะคะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
บ้านนี่นาน
เออเอาตัวนี้แล้วก้ม
ใส่
เอามึงก็เว่า
ตัวหนึ่ง
มึงได้ยังมาให้พ่อให้แม่มึงก็ว่า
อุกาชะวันทานิพันเตสัพพังอภราทังคะ
เออจะให้ผู้ใหญ่ เออ
เฮ้ยพวกคุณเป็นว่า
พวกผู้ใดก็ไม่เป็นว่าอะไร
ขอบุญขอบคุณผู้เอ๋ย
โอ้ยขอ
ทำดีบอก
จะให้บาป
บุญขอบคุณ
ว่าดัง
ให้กรรม
น้ำพ่อ
ก็ว่า
บ่ให้ลูกสร้าง
น้ำแม่มีบาป
เอาในใจก็สิเป็น
เข้ามา
มีกรรม
อะไรเอาในใจเป็นอยู่ดอกอะไร
หนึ่ง
ไปวันในใจ
ใจ
เอาเลยเลย
วันในใจ
แหมพูดหน้าที่
เอา
ขอบุญขอคุณ
เป็นสินะ
น้ำพ่อน้ำแม่
ยกขึ้นกัน
เออเจ้าก็ว่าในใจเจ้าแล้ว
มึงลูกคนใหญ่เห็นอะไรดิ
คน
อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม
อยู่ดีมีแฮงให้เป็นบาปเป็นกรรมอยู่ดี
อ่า
อ่า
มีแฮง
อ่า
เดี๋ยวตัวเองนั่งทึ่ง
ได้พลาดทางมากกับว่าให้
กินนะเสีย
ว่าดังโลด
ให้กว้างให้คว้างเลยลูกเอ้ย
เออให้อยู่ดีมีแฮงแต่นี้
ยิ่งกว่านี้อีก
ของอีแม่ตัวนี้
ต่อไปให้ร่ำให้รวยเออเออ
เฮ้ยมันอยู่คนละเบื้อง
จะได้สิ
คนละข้าง
อยู่ยืนไปทางใดก็ดีความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีแล้ว
เสื้อนะบ่ เสื้อ เสื้อวัฒนธรรม
คนเนี่ยพ่อมาจับวัดทุกคน
พี่หุ้งไว้ว่าผ่าพี่ห่าบ่ให้ว่าพานมานให้บ่เบียดได้แต่หนีต่อไป
วัฒนธรรม อ้าวชา ชาสุดท้าย สุดท้ายนี่ชา
จังผู
มาละ
ตีนก่อน
มาลงมา
เอาตีนลงมา
ให้ลูกใส่กกล่างก่อนลูกไปล่างก่อน
อ่า
เออเจ้าเห็ดนี่มาได้ยังไป แต่งตามด้วยควายจังคือ
ว่าว่าอะไร
ฮะ
ว่าอะไรแต่เนาะ
แล้วแต่เนาะ
ฮะ
เอาเอาให้เขา
ดีไหมแล้ว
ให้มีบาปมีเวร
ใครบุกแขน
อ้าวอยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืน
บ่ให้มาให้นะกว่า บ่ให้มีบาปมีเวรให้อยู่ดีมีแห้งให้พ้ญาติโรคค่ายมันหาย
ให้หายพญาติโรคคาแต่มื้อนี้ต่อไปแล ว
ไปเอ้
โอ ย
อ
โอ้ย
น้ำลูกน้ำลานนั่งเฮิง
ฟังคือเจ็บคือปวด
ทั้งลูกทั้งหลานอยู่ดีมีแฮงเมื่อตะปู
เออ อะไรเห็นลานเห็นหลอดแล้วเออ
เอออ่า เออชาชาอยู่ลูกเออชา
ข้อไหม
หายสมผลหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ก็
ฮะ
เจ้า
กินเอา
มาแม่
ค่ะ
นี่ก็ได้เจ้าสิใส่ให้
ให้สองหมื่นใส่ให้สองหมื่น
อยู่ดีแห้งเจ็บอย่าไข้แล้วตายอยู่เพิ่งลูกเพิ่งหลานนี่แหละเออ
นี่ให้กว้างให้กว้างเอ้ย
อืมโต
เออ
ความเจ็บให้ได้ความไข่
หลอนเด้อ
ไอ้มาบอกให้ใต้
ให้มี
บ่ให้ลูก
ถ่ายเอา
ที่เจ้าห่างมีเป็นดีแล้วครอบครัว
บ่เบาได้
ไม่ตายหรอก
ครอบ
อ่ะ
ไม่เจ็บไม่โซ่
อย่าให้เจ็บอย่าให้บ่ให้ลูก
โคเงินใดบ่ได้ให้เขาได้แม่กับได้ให้เด้อ
กายอยู่เบิ่งนี่แหละ
อืม
สั่งสอนเอาแตรบดีลูกตัวเองเบิ่งเอาลูกชายเทวดาไป
ยังไม่ได้พูดมาล่างซะก่อนบ่
อย่ากินเบียร์เลยอย่าบอก
ล่างก่อน ฮะ เอาลูกชายเทวดา
ยังบ่ได้เป็นอ้าวจุดต้องก็บ่เห็นลง YouTube ใช่แล้วนะ
เอ๊ะถ่าย
เอ้ยให้หายพยาธิโรคคาแต่มื้อนี้ต่อไปแล
เอาประตู้นางก่อน
วคุยกันว่าดีมื้อนี้
ให้ผู้อยู่ไทยเบิ่ง
ให้คู่ตรงไหนขี้หลอกขี้เล็บ
ช่วยเพื่อน้องสาวหลาเพื่อจะอยู่เก็บ
ขี้เล็บ
ขี้เล็บล่างเอาไหมขี้เล็บมา
หน้าที่ก็ตัดลอกตัดเล็บให้เรา
ล่างหุกคักๆโลด
มึงจับ
เอาไปตัดมาไหมซัว
เล็บแล้วก็บ่ตัดเนาะ
เล็บดำแหง
เอาไปตัดมาตัดออกไหม
ซ้ำคนชาวไร่ชาวนาแท้ระดับเศรษฐีอยู่เลย
ถ้ามาแต่ไม่ได้เห็นเห็นงานไหนให้ใครติดโอ้จะพ่อร้านจะนำมานี่เหรอ มักนัด
อ้าวไป
อีมีอีมีน้ำเมื่อติดดับ
ล่าง เอามา
อันนี้ผูกไม่พอ
นี่ตีขี้กาก
จะผูกใครนะ
โอ้เล็บไม่คักแท้
จะพูดอีพ่อจะพูดอีแม่
เบิ่งเบิ่งคักแท้
เออมามามากูสิล้างมึงคือกัน
เอาลูกชายผู้ก่อนเด้อลูกชายใหญ่
อาจจะพงยังบ่ได้ล้าง
อ่ะ
ล่างแม่นี่ด้วย
ทำได้
เอาไว้พงเข้ามา
เจ้าเนี่ย
เอา
ป้าไหล
ว่าไล่นี่เข้าห้อง
มันมันตกมา
เขายังไม่ได้เข่าเลยจ้ะ
ยับออกมันยับนี่
ไปนัดไปเข้าไปนัด
เข้ามา
ล่างก็ตายเป็นเงินนี่กะ
มึงนัดอะไร
อยู่บ้านสลิ
มันจะทำว่าอยู่ในใบอันนี้อีกโอ้
สลิปลาห้วยแหละมันสงสัยพ่อพ่อก็คือไปสู่ไปเมืองชน
ล่างคอก่อนมามามา เออ
เออ
ว่ะ
ดีแล้ว
หาพญาโลคาแหละเออให้มันขึ้นมันเกิดแหละลูกเอ้ยเฮ็ดหยังก็ดีให้มันได้มันดีให้ห่างให้มีนะลูก
ยาเป็นบาปเป็นกรรม ให้ถึกเลข ก็ให้ แต่ละล่างแต่ละล่าง
โตหกโลหกโล
บ่ได้ดอก
มันยืนมันยืนมาทำก็ได้เด้อคำคูณคำคูณ
ฮะเว้าบ่ได้นะ
เอาให้บักกันที่เขาล่าง
คำคูณ
อ้าวหมอนี่ก็ล่างนะ
เจ้าก็ยังไม่ได้ล้าง
ล่างเขาแล้ว
อันนี้ล่าง
เออเจ้าล่างไหม
ล่างก็ได้ล่างล่างเว้ย
ล่าง ให้สิล่างก่อน
หกออกไปเลยใช่ในกีเราหาจะบอก ตัวเจ้าเห็นนะหกออกแน่เขาไม่ได้เห็นเมื่อกี้
ใจมึงเห็นไหมใจ
อ๋อกู
ที่ใครจะปฏิตีน
เออผู้ใดเห็นเท่านั้นแล้ว
เนี่ยเนี่ย
อีใครนี่จะเป็นเลี่ยละ
อ่าให้มันให้ยืนลูกเอ้ ย
เราเอาไว้เจ้า
ให้หั่งให้
เดียวมีเดียว
เจ้าก็เล่าไว้ให้
มีแบกหลายๆมาไว้ให้ลูกนี่
เด้องวดหน้าเด้ออาตมาสิบอกเด้อ
เอากินมาด้วยซุปกูเสร็จให้แน่เอากินมาด้วย
สี่สามศูนย์ห้าห้าสี่เด้อ
ลูกคอยก็อยากล่าง
เออให้เด็กน้อยให้ล้านล่างน้ำแน่มาล่างนะแม่
เอามึงนัดมาล้างมึงนัด
มีมีมาล่างนะแม่
ล่าง
ล่างล่างล่างไปล่าง
มาเลยแม่
ล้างไอ้เบิร์ดนี่น้ำนี่ มันได้บังนัดไปล้างน้ำแล้ว
อ่าอ่า
เดี๋ยว
โอ้ธรรมดาโอ้ มาใส่มาล่างตีนพ่อใหญ่ไหมลูก
เอามาถ่ายใกล้แน่มันจะเห็นนี่
มาถ่ายนี่เนี่ย
น้อยล่างมันมาถ่ายใกล้
มามาเลยแม่นางมาล่างเลยแม่
ฮะเด ฮะเด
มันยังดัง
โอ้
มาล่าง
กูจักก่อนตีนคนนั้นตีนคนนี้
เออ ไปไปหมูมาดิ
ล่าง
มาหมูเขา
มามา
นั่นมาใส่เข้ามามาลูกมาเข้ามาล่าง
มามา มา มา มา
ไม่นะ
เออบ่เข้าบ่เข้า
แล้วอีนั่น เป็น
ล่างไม่มีไปล่างล่างมีล่าง
นี่
เมื่อแน่บางหำหำมันเป็นล่าง
นี่เข้าไปแล้ว
เออเออ
วันนี้เลยแค่
ตบมือซับซ้ายตบมือซับซ้าย
โอ้
แค่มันอยู่หัน
อ่ะได้คำมาเลย
มาบ่บ่ได้เงิน
เอา มาพี่
พวกเราลองมือค่ะ
น่า
เอายังให้เลยกินนี่ค่ะไปให้พ่อใหญ่
มันยืนมันยืนลูกเอ้ย
ไม่ล่าง
เออเออให้ไปล้างตีนพ่อใหญ่
ใช้มงคลสวรรค์นี่
เอาค้อนได้ซะ
บอก
แกนะ
ใช้มงคลสวรรค์มันไม่คอน
คอนมาล่างไว้
เอาจะข้อล้างนี่แหละ
ใช้มึงทำมา
ใส่บักโคน
เอาเดี๋ยว
เอง
คอน
เอาไปไปเบิ่งเลยก่อน
อันพูดกระเช้ากัน
อ้าว เห็นนะ
ก็ได้
หาเดี๋ยวกินก็มันจะได้กินเนาะ
คอนคอนมาล่างตีนพ่อใหญ่อะไรไว้
เออได้เป็นผูกเลย
คอน อ่าไปไข่นะ เขาได้ไปล้างตีนแค่บักนัดเนาะ
ใช้มึงทำ
ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเงินคำหลังมาไทยมาเด้อ
เออนาง
อ่ะ
มาในแม่คมมาล่างไว้คม
มันบอกแล้วนะ คนมาคม
หันได้กินค่ะ
ฮะคอน
คอน
จะไปใส่
ล่างอีกแล้ว
มึงไปซื้อขนมละบ่
อยากลากมาลุยบ่อนี่
ว่าแล้วว่าจะตีน้อยได้
มาล่างมาล่างไว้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 มา
อย่าคิดตัวคิดต้มเขาไม่ใหญ่ได้
บอกไปสองสองสามแน่
คือน้องแท้เมียหุ่นตี
เห็นว่า
ไป
นี่มาเลยทางล่าง
มาเลยแม่
มาเมียงบอก
มามาล่างตีนให้พ่อใหญ่ไว้ไว้ไว้
มาล่าง
ได้เดียวหนึ่งได้สองจบ
คือน้องแท้เมียตีนไหล
มาแม่เข้าเกมนะ มาเด้อเข้าเกมเด้อ มาแค่ละพอมาล้างที่ในพอนี่
ป้าเกิบฮะ
เอามาบังนัดมึงรู้มันเห็น
ไม่รู้เป็น
แท
ไปล่างตีน้ให้พ่อใหญ่
นั่งลง
เออเอามา
นั่น
ตอกใส่นี่ตอกใส่กับไม่ใหญ่พ่อใหญ่
ใส่ไม่ใหญ่
เออตอกไม่ใหญ่บ้านตอกไม่ใหญ่โลดบ้านเออ
มันเยินมันเยินเด้อให้ห่างให้มีเด้อเด้อ
ว้า
มา
เดี๋ยวคนแบบเบิ่ง
พอแล้วพอ
เอามันเลยมันเลยมันเลย
มองนั้นน่ะ
ตั้งแล้วคมน่ะ เออมามา
แขนเลย
ว้าอันนี้กระนก
ผูกแขนแล้วป่ะเนี่ยฮะ มามามา ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้
เขา
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อบอกเลยเจ้า
จับอะไรไม่ใหญ่
เจ้าอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าทุกขังพลัง
บุจับอะไรไหม
อย่าลบอย่าไผ่ให้เบิ่งแย่งลูกหลาน
หายพยา หายกันตรงนี้ต่อไป
จับมาจับมา
ผมโพผมไทยให้ลูกให้เต้าแหล้ว
อ่าเธอว่าเป็นนักอ่ามาโฮดอีกแล้ว
เบิ่งให้แย่ง เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
แม่ลูกโฮดนะ
ที่คิดให้ลุงมันเบิ่งมันหด
บ่ต้องตายแล้วเจ้า
บาปกรรม
อายุยืนหมื่นปีไม่แม่แม่แม่เจ้าหามา
อืม
มา มาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาแม่เอ้ยให้หายพยาธิโรคาให้เจ้าอายุ
เอ้ย มันควันเยิน
มันควันยืนผู้ละหมื่นหมื่นปีผู้ละ
อ่า
ร้อยปีก็พอแล้ว
หมื่นหมื่นปี
อ่า มียังปลายเราจะหาหกสิบก็พอแล้ว
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า อ้าวมันยืนมันยืนแล้ว
จ้าจ้า
ว่าได้สิบดา
เอาเข้าไปเฮ้ยสุดโตมาเลย
ผูกแม่เธอเจ้า
จับมันให้มันมา
เข้ามา เข้าคู่ให้กับมันให้
ผูกเลยจ้ะ
บ่มีนะไหม
มาเนี่ยแม่
บ่มีใช่ใช่ลูกไผ่เข้าก่อนบ่เรื่องตัวเขา
ไป อ่ะ มามา
เขาเป็นระดับจังไงไพ่เข้าน้ำล้าง
จับแขนดิเออ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมันจะเปียกหมูได้
ไว้เอาเลย มา
โอ
มามาพอจะผูกให้มันใหญ่มา
้ยพอ เอาแล้วพอแล้ว
เบิ่งก่อนคิดเลย
ฉลาด
เต็งคิดเลย
อ๋อโอเค
ให้คนนี้ดีเขาเด้อคนในมันเยอะในหอย
ให้เจ้าผูก
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เจ็บจะใส่ต้นตายจะเงาะได้เท่าไหร่น้ำพอบ่ได้นะ
เออ
ว่าเราไปเงาะไปก็เงาะ
ยังเออ อ่ะเอาอันเย็นอันนี้แม่กูบ่สุข
ไอ้กิ๊ก
แม่กูบอกว่า
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
อืม
แม่ฝากกับก็ได้ฝากสั่งมากก็ให้นั่นแหละ
อืม
ให้อภัยเนาะ
อ่าเอาไปกัน
อืมเอาไปไพ่ก่อนไพ่
นี่ให้ให้ลูกลำบากที่กากไปให้มันกินที่ข้าจะปัว
มีใครใคร
เงินก็ไม่ใช่ ใส่ใจเงินอ่ะเอ้ยใส่สักพันละล้านเออมันมันพูดหนึ่งแล้ว
คนเออหลัดคนประหลัดลูกประหลัดลูก คนละไหม
มันบ้า เออมันพอที่กี่มาไม่ได้
ผูกไม่ใหญ่มั้ย
อืม
อ่ะพูดแล้ว
เฮ้ยแม่ระวัง งอพอเสียงมึงนี่ฮะ
มันหน่อยได้เลย
มันปากมันเลย
มึงกับเมื่อมือแรกมึงกับล่างมึงกับผูคือกันหอมมา
โอ้โห
จะโคกโคกพัดโคกมาผูกไม่ใหญ่นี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 ่
มันสิบหก
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อให้เจะเป็นโฮมโฮมใส่ลูกเต้าแล้วนี่
เอาแหละยางกินลูกกินเลย
อืม อืม
มันแห้งรักกินอ่าข่อยลืมมันกินน้ำเคี้ยวใส่น้ำแข็ง
เอ้ามันจะเป็นยังโควิด
นังอะนะ
มันสิบคอมันสิได้
เราอยู่ดีไม่แห้งแล้ว
เจ็บคอกินเหล้าเก้าสิบ
โอ้ยตานี่เฮ็ดงานนี่ค่ะ
เอ๊ะอย่างคอยลูกง่าย
ไม่จะฮดเลยเลย ให้มัน อืม
นี่เห็นว่าบ้านเราเป็นคนบ้านมา
เอามาเป็นเคยเอาคน โอ้ โหดอะไรอีกนี่เด้
คนลงมี
เป็นพ่อบ้านก็ไปร่วมคีพีโก้แล้ว
เอาเด้อสูบ่ได้หดไอ้เด้อมึงเด้อ
มากินหน่อยกินหน่อยเขาจะเข้าเคยไปเลย
ถ้าว่าเด็กน้อยหดได้เลย
มา
บอกคนบ้านเพิ่น
อ่ะอ่ะเฮ้ย
หมูเต็งเคยเนี่ยเขามานับ
ฮดจะมาฮด พออันนี้เปียกหมดเลยนี่
เอาเนี่ยจับ
อย่าไปหาชนนะนะมือเดี๋ยวถงเต็กมือชนเลย
มันสิผูกแขนลงคำก่อนเนาะ
ความเด้อลูก
เป็นพ่อบ้านก็
เออ
เอ้ย
ขี่กู
แสนหนึ่งแล้ว
เจ้าห่างเจ้ามี
อ่ะ
เพราะว่า
เก็บ
ฮดด้วยเลย
ไอ้กกโมได้
ได้กลัวร่ำกลัว
ฮดด้วย
สาผูก
รวย
เลยได้บัดฮดด้วยเลย
เอาเด้อไอ้กกไผไอ้กกมันเด้อ
เอ้ยมาล่างตีนเอาเต็งเด้อเอ้ย
ชัว เอาผู้อ้ายที่มาชัวใช้ไข่มาขายวันละบ่
เอาผูกเอาไอ้กกไปไอ้กกมันเด้อ
อ๋อ เต็งม่วนแล้วเต็งได้เงินไปร้อยบาท
เป็นเงินร้อยบาท กูได้แต่สู้
ไอ้กลางกันนะเนาะ
ม่วนเด้ อยู่เต็งมาเลยเฮ้ยอยู่เต็งมาแล้ว
อ้าวเช้าเช้าพญาโลภาอะไร
แน่เช้าแล้วบัดเนี่ย
เท่าแล้วบ่ตายดอก
ความมันแล้วคือเจ้าห่างคือเจ้ามีแหละลูกเอ้ย
สาธุถึงเลข
ส่งกะสองร้อย
สองร้อยฮะ
เออร้อยหนึ่ง
ลงสองร้อย
เปิดไว้เพลงอ่ะเปิดเพลงไปเสื้ออะไรล่ะ
มีมาห้าร้อยใบเดียวแล้วหมดแล้วใช้สาวแขน มีไฟแขนเอาหนึ่งก็เอาแล้ว
แทน
อ่ะเงินไปนี่กูจะไปทำทุนนะสูเด้อ
มาที่ทำแค่
เลขหกตัว งวดหน้าเนี่ย เบิดร้อยบาทเนี่ยก็รวยเละแหละคำถือ
กูจะให้เฮ้ยสวยสิได้สู
เอา มีไฟแขนก็เอาแล้วเอ้ย
เออบ่แค่กูเอา
พอก้อนความง่ายเดี๋ยวแกผูกลงเป็นเพียง
ไปใช่แหละ
อีช้าง
แล้ว เออเออ
ผูกให้ลูกฟังก่อนนะ
เต็งยืนแล้วบัด
หาพันกีบกันจึงเหล็กฟองหนึ่งได้
ฮะ
โอ้ไปถึงหาเมื่อกี้ตัวสักล้าน
สามพันสามพันได้พันร้อยล้าน
พันร้อยล้าน
ฮะ
เฮ้ยสองพันล้านวันนี้
สองพันล้านเลย
สองพันล้านเลย
สามพันสามพัน
เฮ้ยจะพันก่อนสามพันก่อน
สามพัน
สามพันล้านเด้อเฮ้ย
เออเงินอันนี้แหละที่จะไปทำ
ปา
สามพันกีบได้พันร้อยล้าน
ทุน
สามพันล้าน
ให้กว่านี้ให้กว่านี้
มึงดูสู
เออก็ได้เงินทำทุน
หาพันกับพ่อไปหาแต่หด
นี่ คันคันใบนี่ถือคัน
คือบ่เบียร์พันหนึ่ง โอ้
ได้
เจ้าลูกอันนี้
ให้ไม่แข่งเพลงอันนี้ก็ได้
นัดเดี๋ยว
กินเบียร์นะกูคือหมูได้
เลขเลขงาม
อะไร ลาลามัดเอาลูกลาสลาพอนะไป
เอากูได้เถิงกูได้กูได้
เจ้ากันนะเอามามา
เงินกูบหลายเด้ออ่ะ
เบิดได้นั่งมันจะมาใหม่
เบิ้งเบิ้งพอสมัครอันนี้มาลงมา
มาไผ่นะ
เอามานั่งทางหน้าพอไป
ให้นั่ง
เจ้ากับผู้คืนเด้อเด้อ
ผูกพันเก็บ
ผู้เจ้าคืน
ผูกคืนสองร้อย <laughs> ผูกคืนสองร้อยเด้อ
ความเจริญลูกเด้
ไปเรื่องไหนเด้อ
อ
มึงก็ไป
มาได้มาให้แม่ผูก
แม่ไปลอย
อะไรต้มเป็ดมันเปื่อยนะบ่ต้ม
ให้เลย
ไปทำทุนได้ไปเลย
เป็ดเนี่ยบ่
เมื่อยแล้ว
เปื่อยก็บักห่าคาตะแตกอะไร
อ่านี่พันหนึ่งนี่ไปผูกให้มันแน่
ไปพันกีบเด้
พันกีบ
อ่ะเฮ้ยแก้ให้แน่แก้ให้แล้วแน่นี่
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
มาแก
เป็นจะสร้าง
ใส่เงินใส่เงินมึงรู้ใส่กระเป๋า
โอ้มันลงคอเงินไปหลัดเลยเห็นป่ะ
อ่าโหดอีกแล้วโหดเลยเลย
ประเด็นเงินจากจังถูกเหรอ
อ่ะโหดอีกโหดอีกโหดอีกลุงอ่ะโหดลุงอ่ะ
ล่างแม่ติ้นลุ่มจุฮะ
อ่าตก
ทำไมมอนักอะไร มอมังมี่ฮะมากแง้วชุกแล้วบอสูบ้านน่ะนะ
หลังโรงเรียนเด็กหลายหลาย
ไม่ใช่บ่เห็นเอามาให้กินบ่
เออ
บริปิด
มา
อะไรร้านกูได้ซื้อดิดิกร้านกูกันได้ซื้อดิซื้อ
ผูกแม่ผูกผูก ผูกให้ อีนางผูก
เอาลืมเอาแขนออก
อีนั่นอีมักมี่ผูก
อ่ะอีน่ามันก็พูดให้
มัน
หาเลาะบ้านเด้
โอ้ยร้านกู
ล้างเบิดแล้วมัน
ให้กันนี้ให้กันนี้
อ้าวมันยืนมันยืนอ้าว
จะให้แล้วแล้ว
มัดแต่ไผ่ไผ่ต้องยืนหน่อย
ยืนมันมี
เฮ็ดเลยมันมันเอาหน่อยนี่
อย่าสุย่านไรเขามีบารมี
เป็นเรื่องนะเบิดแล้วในชนเดียว
อ่าเฮ้ย
มานั่งมักมีมะ
เป็นตานัด พดแม่ตัวไหนพดแม่ตัวโลด
หาแม่มัน
บ่บ่ยังเฮาเฮาบ่นี่บ่ เฮาก็สูง รำมันมันยังนะหัวเกินมัน
มัน งามแหละโอ้ยไปสอบบ่งาม
พอดีตายสร้างหนุ่งเสือเพชรตัดผัดยาวจนหอดคา
อย่าแล้ว
พอดีแล้ว
แล้วก็ไปส่งขายาวใส่
สวัสดี
บอไปแป้งใช่แล้ว
กระเน็บใน
อืมเน็บในหลังแล้ว
ตัดเพลง
เปิดไม่เพลงค่ะ
หยุดก่อน
ป้ามันไงผู้แข้งเห็นย่างใส่เงินโห
ไปที่ลิขสิทธิ์ไปเจ้า
โอ้น้ำแม่นี่แท้
ทำหรือบ่หมัก
เท่าไหร่
แม่
เท่าไหร่
พ่อใหญ่ก็ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ
จัดให้
แม่ใหญ่ก็ได้สิ้นพื้นหนึ่ง
วัดสี่สิบพัน
อะไร
รวย
เป่าเป่าไปเอาไหม
สมมาพ่อแม่เนาะพี่น้อง
แม่
ปีใหม่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เป่าไว้เพื่อจะงอกเป่า
สงกรานต์ใหญ่ เรียบร้อยครับร้อย
พอต้องโทษได้ของเป่าเป่า
เอาแม่จอกนะจอกนี่
เอา
พอต้องโทษได้
นี่
เป่าเลย เป่าได้อยู่ยังมีเงินให้เลย
เตะเจ็บนี่แต่จังไหมอะไรเป่าไหม
มาแล้วแม่ใหญ่ มาแล้ว อธิษฐานเอาแม่
เอ๊ะลืมก่อนนก นั่งก็จะแล้วเลย ดีมีแห้งจะร่ำจะรวยแหละ เหาะเข่งไม่ให้ไปนะปีเก่าปีใหม่มิจะโชคแต่มาแหละเด้อ มาให้บาปให้เว้นเลยโอ้สิกรรมให้อ่ะ คำคุณแหละ ห่างมีไปเมื่อนาน
อ่ะจะล่างก่อนเฮ้ย
ไอ้แม่ตีนะ
ไอ้พ่อพ่อใส่นี่
มีแห้งทุกคน ล่างบาปล่างเวทแหละให้ให้ห่างให้มี ร่ำให้รวยกว่านี้ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
อ่ะ ผิดพลาดประการใดก็ให้โทษให้อภัยเนาะ
โหที่กรรมให้แหละ ให้บาปให้เวทแหละจะ
มาล่างแม่มาใส่
ร่ำจะรวย โชคให้มานเบิดทุก
มาลูกอ่ะอ่ะมาล่างไว้ใส่บ่ใส่มาล่างไป
คนเด้อ ที่มันนั่งนก
อ่ะมาล่างพ่อใหญ่ไว้ลูกไว้
มาเลย
บ่ล่าง
จะนัดทอกวันมือจักต้น
เจ้านัดทองมือเลยอ่ะแค้นบัดเลย
มาล่างนี่แน่ ไม่ไม่ใหญ่เนาะ มาล่าง
พ่อเขาก็ถือถ่ายรูป
นี่ผูกแขนเจ้า จับก่อน
เป็นวันใจ
ก็ว่าเลยให้อยู่ดีมีแฮงสิ
ดีมีแห้งเด้ออายุ
ให้อายุพันพันปี
อยู่ร้อยล้านปีแหละ
อืม
อยู่กับลูกกับหลานไปเลยเฮ้ย
อยู่โพนใจน้ำลูกน้ำหลานเนาะ
แข็งแรงดี เออ ดีมีแห้งอยู่กับลูกกับหลานร้อยปีหมื่นปี จะเจ็บจะได้จะไข้ สบายมือนี่ นะครับเออ
ใส่นั่งอยู่เนาะมา
หายหายโควิดอ่ะ
โควิดกับลูกเป็น
มาใกล้
เออขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีได้
บ่ยกคือจักนี้
ให้สุขภาพเข้มแข็งพยาธิโรคาก็หายไปนำปีเก่าแหละเนาะ อ่าเนี่ยก็คือกันเด้อ
มือกำลังอี
อืมทำงานเนาะ
เอาไป
อาจจะไปจุดไปใจ
เนี่ย อ่ะผูกให้เท้าก่อนเลย ผูกให้ปล่อยพาใจก่อน
ไปเลยถักไก่กัน
นี่พอเอง
เดี๋ยวจะจำนะตกก็จะขอบเป็นเวนายไปนะปีเก่าปีใหม่มิจะโชคจะลาบมาเด้ออำเภอ มาอยู่เฮือนอยู่ชานแล้วนะพ่อนะแม่อยู่ดีไม่แห้งเนี่ย
ให้พ่อใหญ่ผูกให้ไหม
สุขภาพเข้มแข็ง
แขนมา
ให้มันให้ยืนร้อยปีคือไม่แม่หลอกให้ให้มันให้ยืนนะ โชคจะมาเนี่ย
เออมื้อนี้มื้อสันวันดีเอาของเข็น
ไม่ใช้ผายก็คือ
ตกไป น้ำปีเก่า
ต้นหับปีใหม่
ให้อยู่ดีมีแหง
อย่าหกตกก็ยังเด้อนะยังมาอยู่เฮือนอยู่ชานแล้ว
พ่อเบิ่งแม่ เจ็บจะได้คนไข้
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เจ้าตลอด
เดิน
อายุ
เรื่องมันน่ะ
ตลอดชีวิตแหละให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าให้ห่างให้มี
ทะเลลูกเฮาก็อยาก อ่ะให้พ่อใหญ่ผูกให้เลยนี่
อ้าวปลูกแม่พระชัย
ผูกเอาเพิ่นแน่ นี่ผูกให้พ่อใหญ่ก็ได้
ปลูกคนเดียวเลยเออ เล่นน้ำพะไหนไหนเด้อเช้าจะไข่เด้อเช้าขี้มูกเด้อ เนาะ
เออแล้วแล้ว มาแล้วแม่นาง เอาใส่ใส่